สวัสดีครับ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการหุ้นนอกมอนิเตอร์ วันนี้ตลาดกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่เบื้องหลังความร้อนแรงนี้ มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ โดยเฉพาะดีลใหญ่ของ เอ ที แอนด์ ที ที่ทำให้หุ้น EchoStar พุ่งแรงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ยังมีข่าวสำคัญที่สะเทือนแวดวงการเมืองสหรัฐ อย่างการที่ประธานาธิบดีทรัมป์สั่งปลดผู้ว่าการเฟดรวมถึงความเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มเทคด้วยที่น่าจับตามากๆค่ะ
ครับผมเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่ที่ทำให้นักลงทุนหูผึ่งเลยครับ เมื่อ เอ ที แอนด์ ที ยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคม ประกาศดีลสำคัญ เข้าซื้อคลื่นความถี่จาก EchoStar ด้วยมูลค่าสูงถึง สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ แปดจุดสี่ แสนล้านบาท ซึ่งส่งผลให้หุ้นของ EchoStar ทะยานขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะคะ แต่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์มาก ๆ เพราะ เอ ที แอนด์ ที ต้องการคลื่นความถี่ชุดนี้ ไปเสริมทัพธุรกิจเครือข่ายไร้สายและอินเทอร์เน็ตบ้านของตัวเองค่ะ แถมดีลนี้ยังช่วยให้ EchoStar สามารถแก้ไขปัญหาข้อพิพาทกับคณะกรรมการกลาง กำกับดูแลกิจการสื่อสาร หรือ เอฟ ซี ซี เกี่ยวกับการใช้ใบอนุญาตคลื่นความถี่บางส่วน ที่เคยเป็นที่ต้องการของบริษัท SpaceX ของคุณอีลอน มัสก์ได้อีกด้วยค่ะ
ครับผมเรียกได้ว่า win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ แต่ในมุมมองของนักลงทุน การที่ เอ ที แอนด์ ที ยอมทุ่มเงินมหาศาลขนาดนี้แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการขยายโครงข่ายเพื่อแข่งกับคู่แข่งในตลาด ขณะที่ EchoStar เองก็ได้ประโยชน์เต็มๆจากราคาหุ้นที่พุ่งขึ้นอย่างน่าทึ่งครับ
ใช่ค่ะ และนักลงทุนที่ถือหุ้น EchoStar อยู่ก็ได้รับผลตอบแทนอย่างมหาศาลในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าข่าวดีลใหญ่ยังมีผลต่อราคาหุ้นเสมอค่ะ
ครับผมอีกเรื่องที่สร้างแรงกระเพื่อมในตลาดการเงินคือข่าวการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งปลดผู้ว่าการเฟดลิซ่าคุกซึ่งทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาทำให้ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐระยะสั้นลดลง แต่ระยะยาวกลับเพิ่มขึ้นครับ
ใช่ค่ะ คุณลิซ่าคุกได้ว่าจ้างทนายเพื่อสู้คดีการถูกปลดนี้ ซึ่งอาจมีผลจนถึงศาลฎีกาเลยทีเดียว ในขณะที่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะสร้างเสียงข้างมากในคณะกรรมการเฟดที่จะสนับสนุนการลดอัตราดอกเบี้ยตามที่เขาต้องการค่ะ
ครับผมตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจครับ การที่ผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นลดลง อาจเป็นสัญญาณว่าตลาดคาดหวังว่าจะมีนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นในอนาคต แต่ในขณะเดียวกันพันธบัตรระยะยาวที่ปรับเพิ่มขึ้น ก็อาจสะท้อนถึงความกังวลในเรื่องเสถียรภาพของเฟดและนโยบายที่อาจเปลี่ยนแปลงไปในอนาคต ซึ่งเรื่องนี้คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เพราะว่านโยบายของเฟดมีผลโดยตรงต่อเศรษฐกิจโลก และตลาดการลงทุนโดยรวม ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และต้องดูต่อไปว่าศาลจะตัดสินอย่างไร และจะมีผลกระทบต่อตลาดอย่างไรในระยะยาวค่ะ
ครับผมอีกหนึ่งเนื้อข่าวที่มาพร้อมกับความหวังครับสำหรับ พี วี เอช Corp ซึ่งเป็นแบรนด์แม่ของเสื้อผ้าชื่อดังอย่าง Tommy Hilfiger และ Calvin Klein ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยแนวโน้มยอดขายที่สดใสกว่าที่คาดไว้ และยังคงคาดหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่กลับมาเติบโตอีกครั้ง แม้ว่าอุตสาหกรรมเสื้อผ้าจะได้รับผลกระทบจากมาตรการภาษีนำเข้าก็ตามครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณจิมเครเมอร์เองก็มีความเห็นว่ามาตรการภาษีเพียงอย่างเดียว อาจไม่เพียงพอที่จะดึงฐานการผลิตเฟอร์นิเจอร์กลับมาที่สหรัฐได้ทั้งหมด แต่สำหรับ พี วี เอช พวกเขามีมุมมองที่ค่อนข้างเป็นบวก และยังคงคาดหวังว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีแห่งการกลับมาเติบโตอีกครั้งค่ะ
ครับผมมุมมองของ พี วี เอช สะท้อนให้เห็นว่าแบรนด์แข็งแกร่งยังสามารถเอาชนะความท้าทาย จากปัจจัยภายนอกได้ครับ และการที่หุ้นของบริษัทปรับตัวขึ้นก็แสดงถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุน ต่อศักยภาพการฟื้นตัวของธุรกิจนี้ครับ
ใช่ค่ะ และยังส่งสัญญาณที่ดีต่อภาพรวมของตลาดสินค้าฟุ่มเฟือยและเครื่องแต่งกาย ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่น่าจับตาในระยะถัดไปด้วยนะคะ
ครับผมมาปิดกันที่ข่าวในวงการเทคโนโลยีที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องครับ หุ้นของ เอ เอ็ม ดี กำลังปรับตัวขึ้น ซึ่งนักวิเคราะห์จาก Truist ได้ให้ความเห็นว่าในอดีต เอ เอ็ม ดี เคยถูกมองเป็นแค่ตัวเปรียบเทียบราคากับ NVIDIA เท่านั้น
แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้เล่นในอุตสาหกรรมจะให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีของ เอ เอ็ม ดี มากขึ้นแล้วนะคะ และข่าวนี้ก็สอดคล้องกับภาพรวมของตลาดหุ้นยุโรปที่เปิดสูงขึ้นในวันพุธนี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากนักลงทุนต่างจับตารอผลประกอบการของ NVIDIA ซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีสำคัญค่ะ
ครับผมการที่ผู้เล่นในอุตสาหกรรมยอมรับเทคโนโลยีของ เอ เอ็ม ดี มากขึ้น แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันในตลาดชิป เอ ไอ จะไม่ได้มีแค่ NVIDIA เพียงเจ้าเดียวอีกต่อไปแล้วนะครับ และแน่นอนว่าการแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคในระยะยาว
ซึ่งนักลงทุนก็ต้องจับตาดูผลประกอบการของ NVIDIA ที่จะรายงานในวันพุธนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่าผลการดำเนินงานของบริษัทจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญสำหรับทิศทางของตลาดหุ้นเทคโนโลยีโดยรวมเลยนะคะ
ครับผมก่อนจะลาจากกันเรามาดูกันว่ามีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้บ้างนะครับ ซึ่งข่าวใหญ่ที่เราพูดคุยกันไปในวันนี้ อย่างการประกาศผลประกอบการของ NVIDIA จะเกิดขึ้นหลังตลาดปิดทำการวันพุธตามเวลาสหรัฐ ซึ่งเป็นช่วงเช้ามืดของวันพฤหัสบดีตามเวลาบ้านเราครับ
ใช่ค่ะ ดังนั้นเราคงต้องมาลุ้นกันว่าผลประกอบการของ NVIDIA จะออกมาเป็นอย่างไร และจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกมากน้อยแค่ไหน ก็ถือเป็นประเด็นสำคัญที่ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับวันนี้หุ้นนอกมอนิเตอร์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ